การอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านไปนะคะเมื่อวานลงมติกันเนี่ยนายกผ่านฉลุยไม่ใช่เรื่องแปลกแต่หมิวว่านะสิ่งที่หลายคนจับจ้องน่าจะเป็นสสบางคนที่โหวตสวนทิศทางของพรรคตัวเอง
ใช่นะฮะก็หลายคนแล้วครับ แต่ว่า 8 คนนั้นนี่เขาโฟกัสไปที่พรรคไทยสร้างไทยนี่เป็นพิเศษ
พรรคของคุณหญิงหน่อยเหรอคะ
พรรคของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ซึ่ง 6 สสมีทั้งหมด 6 คนปรากฏว่า
ค่ะ
5 คนไปโหวตหนุนนายกรัฐมนตรี
ไว้วางใจเลยนะ
ใช่
ไม่ได้งดออกเสียงนะ
ใช่ไว้วางใจเลยนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเพื่อความกระจ่างของเรื่องนี้นะครับ เราจะไปคุยกับหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย
ค่ะคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะคะตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณหญิงคะ
คุณหญิงสุดารัตน์ สวัสดีครับคุณหญิงครับ
สวัสดีค่ะพี่สำราญน้องหมิวค่ะสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
กราบขอบพระคุณที่ให้เวลานะครับถามตรงประเด็นเลย
ขอบพระคุณค่ะ
รู้มาก่อนไหมว่าจะไป5 คนจะไปยกมือหนุนนายกนี่
คืออย่างนี้ค่ะเราเห็นแววมานานแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็พยายามที่จะตักเตือนให้สตินะคะ
อืม
ว่าอย่าไปเห็นแก่ประโยชน์ ส่วนตน อย่าไปทรยศประชาชน นะคะ เราคือคนเหล่านี้เกือบทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เคยสอบตกในนามพรรคอื่นมาแล้ว
ใช่
แล้วก็มาสอบได้ในนามพรรคไทยสร้างไทย หรือแม้คนที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์ก็ได้เป็นสสเพราะดิฉันลาออกให้
อืม ครับ
เนื่องจากว่าเราก็เป็นผู้นำเนาะในเมื่อมันไม่ได้ตามเป้านะคะ เราได้น้อยนะ ตอนนั้นสู้ระหว่างมีลุงไม่มีเราเราสู้เขาไม่ได้
ครับ
นะคะ เราก็เสียสละนะคะ
เปิดทาง
เพราะว่าบอกแล้วว่าทำการเมืองครั้งนี้ทำให้ไม่ทำเอา เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตในการสร้างพรรคนี้อยากให้ ทำการเมืองสุจริตแนวทางของเราเนี่ย
อืม
ซึ่งมันก็ตรงเหมือนพยากรณ์นะคะก็คือว่า
ครับ
วันนี้พี่สำราญจะเห็นนะพี่สำราญตามการเมืองมาเยอะ
ครับ
มันเคยมีการต่อสู้ระหว่าง พรรคประชาธิปไตยแล้วก็พรรคเผด็จการใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งในยุคก่อนที่จะเลือกตั้งครั้งนี้มันเป็นแบบนั้นแต่ยุคอดีตเนี่ย มันมีการทุจริตคอร์รัปชันเป็นการเมืองที่ทุจริตเนี่ย
อืม
เราเลยตั้งธีมของเราไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะซึ่งก็มันก็ตรงโดยบังเอิญกับเหตุการณ์ขณะนี้เลยว่าเรามุ่งสร้างการเมืองสุจริต
ครับ
นะคะ เพื่อต่อสู้กับการเมืองทุจริตและวันนี้มันก็คือ อย่างนั้นเลยและแน่นอนค่ะอย่างที่ การเกิดจากสส5คนเนี่ยไม่ได้เหนือความคาดหมายค่ะเพราะเห็นแววมาแล้วตักเตือนแล้วนะคะ
ไม่เหนือความคาดหมาย เห็นแววมาแล้ว นิดเดียวคุณหญิง
แล้วก็มีคนที่เราเริ่มดำเนินคดีแล้วนะคะ
อ๋อ
คือการขับออกเนี่ยหลายคนบอกขับมันออกไปเลยขับออกก็เตะหมูเข้าปากอะไรก็ไม่รู้นะคะ ดังนั้นเนี่ย คาไว้อย่างนี้ละค่ะ
ครับ
แล้วก็ดูสิคะว่าองค์กรอิสระเนี่ย จะปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญจะให้ความร่วมมือในการสร้างการเมืองสุจริตไหมนะคะเพราะ
อืม ครับ
ชัดเจนมันไม่ใช่เอกสิทธิ์คุ้มครองเรื่องของการโหวต การถึงแม้กฎหมายแค่เอกสิทธิ์คุ้มครองนั้นหมายถึงว่าพรรคบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงต่
อืม
อหน้าที่หรือต่อประชาชน
ครับ
นะคะ แต่กรณี โหวตสวนมติที่หวังเพื่อผลประโยชน์ของตนเองนั้นเนี่ยมันเป็นความผิดนะคะพี่สำราญ
อันนี้เป็นฝ่าฝืนมติพรรคไหม
ผิด จะผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงด้วยนะคะ
กัน อืม
ซึ่งเราจะยื่นหลักฐานแล้วก็ยื่นชื่อเพิ่มเติมนะคะ
อ่า
เดิมเนี่ยเรายื่นไปแล้วในบางรายและมีพฤติกรรมอื่นอีกที่ทำให้เห็นว่าฝ่ายพรรคการเมืองอื่นหรืออาจจะได้รับประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กล้วยเงินทองตำแหน่ง งบประมาณแผ่นดินซึ่งเอามาแจกกันอยู่ในหมู่สส
นิดเดียวคุณหญิงครับแสดงว่าเราเนี่ยไม่ยื่นขัดแต่เราจะยื่นให้ตรวจสอบเรื่องจริยธรรมประมาณนั้นใช่ไหม
นะคะ ยื่นเอาผิดจริยธรรมร้ายแรงค่ะซึ่งมีโทษตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต
ต่อใครครับยื่นต่อ
ยื่นก็ต้องยื่นต่อหน่วยงานที่ดูก็คือ
กกต
ดูแลก็คือทั้งปปช.นะคะ
กกต
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ยื่นไปแล้วด้วยเห็นข่าวอยู่ใช่
ค่ะใช่
ตอนนี้ก็ต้องยื่น
ไหมคะ
ใช่มียื่นไปแล้วค่ะบางคนที
ทั้ง ตอนนี้ต้องยื่น
จะยื่นเพิ่
่
ทั้ง 5
ม
เราสอบแล้ว
คนเลย ถ้างั้นชุดนี้ต้อง5 คนเลยสิ
ตอนนี้ก็ต้องมาเพิ่มเติมพิจารณาใหม่ไงคะตอนเดิมเนี่ยเรายื่นไปแล้วนะคะไม่ใช่ว่าพรรคไม่ทำอะไรนะ
ค่ะ
ครับ
ทำแล้วแต่กระบวนการเหล่านี้ที่สำนักก็จะรู้ว่ามันก็ช้า
ค่ะ
นะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็อยากจะเชิญชวนด้วยหน่วยงานองค์กรอิสระเนี่ย วันนี้เนี่ย เราลองถามใจประชาชนและถามใจผู้มีหน้าที่ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมในกระบวนการอิสระอย่างปปช.ว่าเราจะปล่อยให้การเมืองมันเป็นแบบนี้หรือ
อืม อืม
การเมืองที่ซื้อเสียงเข้ามา
ครับ
แล้วก็มาซื้อสสในสภา
ฮะ
ซื้อไปทำไมคะคงไม่ได้ใจดีจะซื้อไปเพื่อทำประโยชน์อะไรให้ประชาชนเพราะดูจากนโยบายทุกวันนี้หรือเหตุที่กำลังเกิดวันนี้เดี๋ยวจะพูดต่อเนี่ยนะคะ
นิดเดียวคุณหญิงครับขอแทรก
มันก็แสดงเห็นชัดแล้วว่าเป็นเรื่องของการที่ซื้อมาเพื่อ ให้พรรคตัวเองเนี่ยอยู่ในตำแหน่งได้นานๆแล้วก็ เพิ่มโควต้ารัฐมนตรีของแต่ละคน
อืมอืม
นะคะ
เอาไว้ต่อรอง
อ่า
เอาไว้ต่อรองเอาไว้ต่อรองกับบางพรรค
อืม
นะคะมันก็ชัดเจนเพราะว่าเสียงเขาล้นเกินอยู่แล้วค่ะพี่สำราญ
ครับ
ไม่ต้องซื้อคือเพิ่มเข้ามาได้นี่ก็คือเกมการเมืองเพื่อผลประโยชน์ตัวเองทั้งนั้นนะคะ
แต่นายกก็บอกว่าเนี่ย
ส่วน
ไม่มีการเพิ่มโควต้าไม่มีคล้ายๆว่าไม่มีความหมายเลยนะฟังนายกให้สัมภาษณ์นี่
ค่ะ
นะคล้ายๆจะ
ลองดูต่อไปค่ะถ้านายกเจนวายท่านรักษาคำพูดนะคะ
อ่า
เราก็จะชื่นชมนะคะ
ครับ
แต่ ถ้ามันไม่เป็นไปตามนั้นนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าอำนาจจริงๆอยู่กับใครนะคะอยู่กับนายกหรือเปล่า
อ๋อ ครับครับ
นะ ถ้ามันไม่เป็นไปตามนั้นเนี่ยจะรับผิดชอบยังไง
อื
นะคะ
มครับ
พี่สำราญ
ฮะ
น้องหมิว
ค่ะ
ที่พรรคไทยสร้างไทยเรายื่นเรื่องนี้เนี่ยให้ตรวจสอบจริยธรรมร้ายแรง เราเนี่ยต้องการสร้างบรรทัดฐานค่ะ
อืม
เราจะอยู่กับการเมืองที่น้ำเน่าแบบนี้เหรอคะ
ครับครับ
แล้วดูสิคะว่าแต่ละนโยบายเนี่ยมันเป็นเรื่องของการหาผลประโยชน์ของนักการเมืองทั้งสิ้น
อืม
ประชาชนเดือดร้อนแทบตายข้าวของแพงทั้งแผ่นดินนะคะ
อืม
เรายังไม่ได้ปรับโครงสร้างการผลิตโครงสร้างอุตสาหกรรมโครงสร้างเศรษฐกิจเราไม่มีโครงการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับประชาชน Reskill Upskill การ ปฏิรูปการศึกษาเราไม่ได้พูดถึงเลยแต่วันนี้หลังอภิปรายปั๊บเอาบ่อนเข้าก่อนเลย
ใช่ อืม
เราจะสร้างชาติด้วยการสร้างบ่อนเหรอคะ
อ่า
เราต้องสร้างชาติด้วยการสร้างคนนะคะ
มีท่านผู้ชมถามมาเยอะว่าแล้วคุณหญิงแบบนี้นี่ จะเลิกราไหมมันน่าเบื่อแล้วอ่ะเพราะว่าต้องใช้เงินใช้ทองกันในการทำพรรคการเมืองนี่คุณหญิงจะเลิกไหมจะวางมือไหมขอไป ต้องเรียนถาม
ยอมรับค่ะว่ามันเป็นการเมืองที่ใช้เงินมากแล้วก็เราก็ไม่มีเงินแล้วก็ไม่มีนโยบายที่จะไปใช้อย่างเขาแน่นอนแต่วันนี้
ใช่
หน่อยต้องสู้ค่ะพี่
ต้องสู้นะ สู้ต่อ
สู้เพื่อที่จะรักษา ระบบการเมือง
อืม
สร้างนักการเมืองสุจริตสร้างพรรคการเมืองที่ ไม่ใช่พรรคเดียวนะเชิญชวน
อืม
นะคะคนที่เห็นด้วยประชาชนที่เห็นด้วย นักการเมืองที่เห็นด้วยมาร่วมสร้างการเมืองสุจริต
อืม
ล้างไอ การเมืองทุจริตแบบนี้ออกไปเถอะค่ะ
ค่ะ
อย่างวันนี้ที่มันมีเครื่องอะไรไม่รู้มาดูด คนเหล่านี้ออกไปเนี่ย
ใช่
ทางเราก็เบาใจนะคะ ว่า
อืม
มันจะได้ไม่ต้องคลุมเครือชัดเจนซะอย่างนั้น
อืม
นะคะแล้วก็เราจะได้เริ่มต้นใหม่
ฮะ
ทำการเมืองให้มันสุจริตเป็นที่หวังของประชาชนจริงๆซึ่งดิฉันอาจจะ เรียกว่าไม่ใช่ คนดูโหงวเฮ้งเป็นหรือว่าอะไรนะคะ
ครับ
ก็เห็นว่า อาจจะ ดูจากประวัติดูจากการทำงานนะบางคนอาจจะมีข้อสงสัยแต่เขาบอกว่าไม่ใช่เขาอย่างงู้นอย่างนี้เขาไม่ได้ทำการเรื่องนี้
ฮะ ฮะ
แล้วก็ดูดิฉันเป็นคนบ้างานไงเป็นคนชอบลงพื้นที่
อืม
เห็นพวกนี้เขาขยันลงพื้นที่เราก็นึกว่าเขาจะรักประชาชนแต่แท้จริงๆพอได้เป็น จากการทุ่มเทของพรรคและโดยเฉพาะตัวดิฉันเองเนี่ยจนเจ็บป่วยนะคะ
ครับ
เขาก็ขายวิญญาณซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อยากให้สื่อมวลชนไปตามถามหน่อยนะคะ
ฮะ
ว่า <laughs> คำตอบเขาคืออะไรคือตอบแทนเขาไม่ได้หรอกว่าที่ไปยกให้เนี่ยเพราะโอ้โห
อืม
รัฐบาลดีเลิศประเสริฐศรีเศรษฐกิจดีประชาชน นะผ่องใสมีความสุขนะคะ
นี่อย่างคุณถากรนี่
ตรงกันข้ามกันเลย
คุณหญิงขอแทรกนิดเดียวอย่างคุณถากรตันทสิทธิ์นี่ ไม่พูดจาไม่คุยกันเลยเหรอคุณหญิงครับผมขออภัยนะครับจะต้องโหวตให้นายก
ก็เขามีความชัดเจนที่เขาจะไปทางนู้นนะคะ
อ๋อเหรออ๋อ
ก็เราก็ต้องปล่อยค่ะ
ต้องปล่อยนะ
เหตุการณ์นี้มันทำให้คุณหญิงสุดารัตน์รู้สึกว่าโทษนะคะมันเหมือนมันเฟลไหมหรือว่ารู้สึกเหมือนเราโดนแบบหักหน้าไหมเพราะว่าเราเป็นหัวหน้าพรรคด้วยแต่ว่าสสในพรรคเนี่ยก็ไม่ได้ทำตามในสิ่งที่
ค่ะ
อืม
เป็นไปตามข้อบังคับหรือว่ามติพรรคเลยค่ะ
อ๋อมันต้องเห็นใจเขานะคะเพราะผลประโยชน์ที่มันแลกกันมาเนี่ยมันมากมายแบบที่พรรคไม่ได้ให้ไม่ได้
อืมอืมฮะ
นะคะ ทั้งเงินทั้งตำแหน่งเนี่ยพรรคให้ไม่ได้เห็นใจเขาค่ะ นะคะคือมันเป็นเรื่องที่ว่าใครที่มีอุดมการณ์แน่วแน่มั่นคง เหมือนสสชัชวาลแพทยาไทย
เหลืออยู่คนเดียว
ใช่ไหมคะ
ร้อยเอ็ดใช่ไหมร้อยเอ็ด
ไม่เป็นไรค่ะไม่เหลือเลยเหลือคนเดียวไม่เหลือเลยดิฉันก็จะสู้กับความไม่ถูกต้องค่ะ
สงสัยต้องเอาลูกสาวมาสู้แล้วแหละคุณหญิงเพราะว่า มันอีกเจนหนึ่งแล้วตอนนี้เขาเจนวายแล้วนะเราต้องเอาเจน
ตอนนี้เราก็แสวงหานะคะแสวงหาคนรุ่นใหม่นะคะที่มีความแน่วแน่
อ่า อ่า
คือจุดยืนของพรรคเนี่ยมุ่งสร้างการเมืองสุจริตนะคะแล้วก็
อ่า
ส่วนที่เป็นความเข้มแข็งของบ้านเมืองเดิมเนี่ยเราต้องเสริมให้แข็งแรงไม่ว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ครับ
นะคะ
อืม
ขณะเดียวกันต้องเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ
เอาการปฏิรูปประเทศทั้งด้านการปฏิรูปการศึกษา
อืม อืมอืม
การปฏิรูปเรื่องคอร์รัปชันเรื่องของเมกะเทรนทั้งหมดเนี่ย
ครับ
รีบมาปรับตัวแต่เราไม่ได้เห็นการทำเรื่องเหล่านี้เลยค่ะ
ค่ะ
อืม
เร่งทำเรื่อง Entertainment Complex ที่ซ่อนบ่อนคาสิโนกับพนันออนไลน์
ครับครับ คุณหญิงคิดว่าหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วคุณหญิงครับขออภัยคิดว่าอนาคตของประเทศภายใต้นายกเจนวายนี่ มองกันแบบ ใจกว้างๆอ้าวคุณหญิงคิดว่าจะไหวไหมนี่
ก็ดิฉันคิดว่า
ถอนหายใจ
พี่สำราญคะ
ครับ
ถามประชาชนดีกว่า
ถามประชาชนดีกว่า
นะ ถามประชาชนดีกว่า นะ
แต่คุณหญิงโพสต์ดีนะ
ว่าจะเป็นยังไง
คุณหญิงโพสต์ดีนะ
คือ เราในฐานะพรรคการเมืองเนี่ยเราก็อยากได้รัฐบาลที่ดี
ค่ะ
ทำให้ประชาชนมีเศรษฐกิจที่ดีมีความสุขนะคะ แน่นอนเราต้องสนับสนุนพรรคการเมืองที่ทำถึงแม้จะอยู่คนละขั้วแต่ถ้าเขาทำดีทำถูกเราก็สนับสนุน เราไม่ใช่ค้านตะพื้ตะพือแต่เรื่องที่จะทำให้บ้านเมืองเนี่ยมันตกต่ำแล้วก็เศรษฐกิจไม่ดีแถมยังจะมอมเมาด้วยอบายมุขเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบคัดค้านค่ะ
อืม ครับโอเคครับมือในสภาไม่เท่าศรัทธาประชาชน
ศรัทธาประชาชนค่ะ
อย่างที่คุณหญิงโพสต์เอาไว้นะครับ
วันนี้ขอบพระคุณ
ก็
ใช่ค่ะ
มากเลย
ยืนยันนะว่าสู้ต่อสู้ต่อ
ค่ะ
นะ ในนามพรรคนี้นะไม่ใช่ในนามพรรคอื่นนะฮะ
ถามพรรคนี้ค่ะ
พรรคนี้นะไทยสร้างไทย
ค่ะแล้วเราก็จะ reform พรรคกันอยู่เร็วๆนี้ด้วยพอดีค่ะ
โอเคครับ
หลังจากที่มันมีความชัดเจนแบบนี้แล้วนะคะก็ reform เดินหน้าค่ะและใครเห็นด้วยกับการที่จะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเปลี่ยน การเมืองให้มันสุจริตให้มันเป็น สิ่งที่ เป็นประโยชน์ต่อประชาชนก็มาร่วมกันกับพวกเราค่ะนะคะ
นิดเดียวยังคาใจอยู่คุณหญิงตอบก็ได้ครึ่งนาที คิดว่าจะมีผู้มากบารมีนี่คอยสกัดไหมว่าตราบใดที่คุณหญิงจะเกิดนี่
ก็โดนอยู่ทุกวันนี้ไงคะ
ทุกวันนี้ก็เพราะสิ่งนี้ใช่ไหม
โดนอยู่
ก็ย้อนด้วยสิ่งนี้แหละค่ะก็โดนด้วยสิ่งนี้แหละค่ะ
โดนด้วยสิ่งนี้แต่เราก็จะไม่ยอม
ค่ะ
เราก็จะไม่ยอมแพ้สิ่งนี้
เป้าใหญ่ค่ะมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแล้วพี่สำราญหน่อย
ใช่ใช่
ไม่มีอะไรเลยนะเราก็เป็นคนที่เลยจบปริญญาเอกพุทธศาสตร์นะจบมานานแล้วศึกษาเรื่องธรรมะดังนั้นเนี่ยหน่อยไม่มีอะไรเลยไม่มีความคับแค้นมีแต่ความให้อภัยแต่เป็นห่วงว่าเราในฐานะแม่ของลูกอะพี่
ครับครับเข้าใจเข้าใจ
เราจะปล่อยบ้านเมืองเป็นอย่างนี้เหรอ
เอาละวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณแล้วก็เข้าใจทะลุปลุกโปร่งนะครับขอบพระคุณคุณหญิงนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หญิงแกร่งของการเมืองไทย
คุณหญิง หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยนะครับ
ค่ะ
เป็นอดีตประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยนะ เป็นอดีตผู้ว่าการมาแล้วหลายกระทรวงนะครับเที่ยวนี้เจอศึกหนักนะ
ชอบคำถามสุดท้ายพี่สำราญมากเลยนะคะ
ครับ คือนี้ก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่นะแต่ท่านยืนยันแล้วว่าจะสู้ต่อ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการจับตาประเทศไทยแล้วนะคะมิวและพี่สำราญลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้1คันนะครับบ้านหลังใหญ่17ตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่า100ตารางเมตรนะครับราคา2.8 ล้าน ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ 081-335-1011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับ สนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา2ล้าน8ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลย คุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ